การจัดการเรียนการสอนหลักสูตรช่างเขียนทองผ้า โรงเรียนบ้านเพียแก้ว การเขียนทอผ้า คือการเขียนเส้นทองตามขอบลายลงบนผืนผ้า ผ้าเขียนทองในอดีต จัดเป็นผ้าทรงศักดิ์สูงสุดในสังคมสยาม เป็นงานจิตรกรรมของช่างเขียนชั้นเลิศ บางครั้งจึงถูกเรียกขานว่าจิตรพัฒน์ ดังนั้นจึงมีผู้เขียนได้เฉพาะช่างหลวงประจำราชสำนัก ปัจจุบันมีการเผยแพร่และนำมาใช้สร้างอาชีพสร้างรายได้ มีการพัฒนารูปแบบและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ให้เหมาะสมและง่ายต่อการใช้งาน ดังนั้นในชุมชนต่างๆ จึงได้มีการนำกระบวนการเขียนทองผ้าไปใช้ในการเพิ่มมูลค่า ทำให้ผืนผ้ามีความสวยงาม และมีความวิจิตรการตา ส่งผลให้เกิดมูลค่าทั้งทางด้านวัฒนธรรม และราคาของผ้าสูงขึ้น
สวัสดีครับผมสัญชัยมาลี ชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านเพียแก้วสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สาเหตุนะครับที่จะทำเปิดหลักสูตรเขียนทองผ้าก็เนื่องจากนะครับในชุมชนของโรงเรียนบ้านเพียแก้วนั้นสภาพแวดล้อมของชุมชนเป็นชุมชนที่มีอาชีพทอผ้าไหมซึ่งเป็นอาชีพรองจากการทำนานะครับ ก็เลยอยากจะเปิดหลักสูตรเขียนทองผ้าเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ร่วมกันอนุรักษ์หลักสูตรของท้องถิ่นและเป็นการต่อยอดผ้าไหมคือการเพิ่มลวดลายของผ้าไหมให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นการจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรการเขียนทองผ้านั้นนะครับก็ได้เริ่มต้นจาก หนึ่งประวัติความเป็นมา คือให้นักเรียนได้รู้จักการเขียนทองผ้านั้นว่ามีมาอย่างไงเริ่มต้นมาจากไหนนะครับสองก็คือ การเรียนรู้ลายพื้นฐานนะครับให้นักเรียนได้รู้จักลายพื้นฐานของการเขียนทองผ้าไหมโดยเริ่มต้นจากการเขียนให้นักเรียนเขียนในกระดาษนะครับฝึกการลายพื้นฐานก่อนหลังจากนั้นก็จะนำไปฝึกในการเขียนลายผ้าซึ่งขั้นตอนขั้นตอนที่สองที่ที่เห็นก็คือการฝึกในการพิมพ์พิมพ์ผ้าพิมพ์ลายก่อนนะครับเสร็จแล้วเมื่อนักเรียนมีความคล่องก็จะให้นักเรียนนำไปสู่ผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมที่เป็นการลายทอซึ่งลักษณะการจัดการเรียนการสอนนี้ ทางโรงเรียนเราก็จะได้มีมีรุ่นพี่มาสอนน้องเพื่อนสอนเพื่อนรุ่นพี่สอนน้องคือรุ่นพี่ที่เขาประสบผลสำเร็จแล้วที่เขาสามารถไปแข่งชนะเลิศประกวดรางวัลได้รางวัลต่างๆนะครับก็จะนำมาสอนน้องต่อไป ส่วนเพื่อนส่วนเพื่อนก็คือคนไหนที่มีความรู้ความชำนาญก็จะแนะนำเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับผม
สำหรับขั้นตอนในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือตัวผมเองก็จะได้สร้างสร้างชุดฝึกมานะครับ ก็คือเป็นชุดฝึกชุดฝึกลายเส้นพื้นฐานสำหรับการเขียนทองผ้า ซึ่งลายเส้นพื้นฐานนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า เป็นแบบนะครับ เริ่มจากลายง่ายๆ ไปหาลายลายลายยากๆนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือจะให้เด็กนะครับ ได้ลองฝึกเขียนลายด้วยปากกา หรือดินสอก่อน เพื่อให้นักเรียนได้เน้นการฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือ ความมั่นคงของเส้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้เด็กนำกาวเขียนทองผ้า ซึ่งกาวเขียนทองผ้าตัวนี้ไม่ใช่กาวที่เขียนในผ้าจริงนะครับ ก็จะได้สร้างกาวขึ้นมาใหม่สำหรับการฝึกเขียนโดยเฉพาะนะครับ เมื่อเด็กนักเรียนเขียนเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะให้การบ้านให้เด็กไปทำที่บ้านนะครับ หรือทำในเวลาว่างนะครับ เด็กนักเรียนก็จะเกิดการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ เสร็จแล้วเด็กนักเรียนก็จะมีการฝึกสมาธินะครับ ข้อพิเศษของการฝึกสมาธินี้นะครับ ก็สามารถนำไปเรียนรู้กับเด็กพิเศษเรียนร่วมได้นะครับ ก็คือให้เด็กใช้สมาธิ ในการฝึกการเขียนลายนะครับ ถ้าเด็กไม่มีสมาธิลายเส้นก็จะไม่คงที่นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เด็กก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เมื่อเด็กนำไปเป็นการบ้านนะครับ ผมก็จะให้เด็กนำแบบฝึกนี้มาส่ง เมื่อเด็กเขียนลายเส้นให้มันคงที่ชัดเจน จากนั้นก็จะฝึกให้เด็ก เขียนลงเศษผ้านะครับ เมื่อเศษผ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้เด็กนำเขียนลงในลายจริงนะครับ อันนี้คือขั้นตอนขั้นตอนที่สามนะครับ คือเด็กส่งส่งเศษผ้าเสร็จแล้วก็ในเมื่อเห็นเด็กเขียนลายเส้นอ่าสามารถดำเนิน เขียนลงพื้นพื้นพื้นผ้าจริงได้ก็จะให้เด็กเขียนนะครับ นี่คือ ในส่วนที่เห็นคือขั้นตอนที่สามของการฝึกนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็จะให้ฝึก ในลายมัดหมี่จริง อันนั้นก็คือขั้นตอนสุดท้ายคือเด็กสามารถสร้างสรรค์ผลงานเองได้แล้วครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรี ปะเขทานัง ชื่อเล่นชื่อหญิง ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวีณา พงษ์สินชัย ชื่อเล่นชื่อมะปราง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
พวกหนูเป็นรุ่นพี่ที่เคยทำงานหยอดทองหรือเขียนผ้านะคะ เวลาที่ครูมีงานมีงานหรือผ้าไหมที่ให้พวกหนูทำได้ พวกหนูก็จะไปรับมาทำ แล้วก็ได้ ผืน ต่อผืนละ ห้าถึงหกร้อย ข้อที่หนูได้จากการทำงานนี้ก็คือได้ฝึกสมาธิ ได้ ได้มีความอดทน และมี สมาธิมากขึ้น
รายได้ที่ได้รับจากการเขียนทองผ้า หนึ่ง ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน สอง ได้นำไปซื้ออุปกรณ์การเรียน สาม และนำไปเป็นเงินเก็บค่ะ